สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ย
ฝนกำลังสิตก
ฝนกำลังสิตกพี่น้อง ฝนกำลังลงเม็ด กำลังลงเม็ดปล่อยๆ ครึ้มๆ
มันจะบ่ได้ห้า โอ้ย แก่มาก
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง มืด มืดอยู่นี่ ฝนกำลังตก ฝนกำลังตกพี่น้อง มื้อนี้สิได้พาพี่น้องเข้าครัวว่าเฮ็ดกินหยังพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ โอ้ คือมืดแท้เด้บาดนี้ ประมาณนี้ครับ เฮ็ดกินหยังไว้
ต้มไก่ซั่ว
ต้มไก่ซั่วอีกแล้วพี่น้อง
แต่เขามาจากมันระบอก
โอ้ ไก่มาจากบ้านนาโบ ต้มไก่ซั่วพี่น้อง มืดแท้เด้ มืดแฮงเด้
บอกว่าไข่
ตอนนี้กำลังต้มไก่ซั่วพี่น้อง เฮ็ดกินข้าวยามมื้อเช้า คืออ้ายไว อ้ายไวลาวกำลังต้มไก่ ถ้าติดตามนำกันเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกัน ตอนนี้สิซั่วไก่ให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดแนวใดซั่วไก่
สบายดี
ทักมาหาพี่น้อง พี่น้อง
โอ้ย มาเลย
โอ้ย เอ้ย โอ้ย ฮ้อน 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 อ่ะ นี่พี่น้อง วิธีซั่วไก่
ต้องต้ม
เฮ็ดเป็นชิ้นๆ เออ ต้ม เอาลงอยู่วะ
ลงกันเลย
จะกินอะไร นี่เนาะพี่น้อง การซั่วไก่นี่ก็ ภายนอกลกขนไก่บ่ร้อน สีกเป็นชิ้นๆ นั่นแหละพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง
โอ้ย ฮ้อนเลย
สีกไก่ นี่พี่น้อง ขาไก่ ไก่บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ไก่น้อย พอดีต้มซั่วเลยพี่น้อง
โอ้ย
นี่ค่ะ เนาะพี่น้อง ซั่วไก่ วิธีซั่วไก่พี่น้องเอ้ย ซั่วไก่น้อยมื้อนี้ มาแต่นาบ่มีแนวกิน ขาไก่น้อย ซั่ว อย่าให้มันตัดเองเด้อ อย่าให้ตัดออก ใส่ข้าวคั่ว หัวหอม
วิธีซั่วไก่เนาะ
วิธีซั่วไก่ว่าเฮ็ดแนวใด เสะ โอ้ย อีเจ้า
อันนี้คือสิขั่วพริกเนาะ สิใส่ซั่วไก่
ตัดออกก่อนเด้อ ตัวอย่างมันบ่ได้ตอนกิน นี่พี่น้อง ใส่หอมลงไป วิธีเฮาสิซั่วไก่เนาะพี่น้อง
แก๊สจะไปเฮ็ดไฟลูกเด้อ มันฟงสิขาเด้อ
ข้าวคั่ว
มาเด้อ
ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่ข้าวคั่ว สบายดีพี่น้อง ทักทายเบิดทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ สาวลาวลูกชาวนาพาเข้าครัวเด้อพี่น้อง มื้อนี้เด้อ ว่าเฮ็ดจั่งใด วิธีเฮ็ดซั่วไก่ เอาเฮ็ดจั่งใด มันคือบ่มัก บ่ได้ขั่วพริกไว้พี่น้องเอ้ย พริกเบิด มาขั่วพริกใส่ใหม่ สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ มาเฮ็ดกินข้าวเช้านํากันพี่น้อง โอ้ พริกกะหยาบเด้อพี่น้องเอ้ย พริกขั่วอยู่กะยังบ่แหลก
แ
นี่เนาะ พี่น้อง ตอนนี้แล้วเลยเนาะ พาพี่น้องไปกินนำกันเด้อพี่น้อง แล้วเลย นี่คือซั่วไก่ ซั่วไก่พี่น้องเอ้ย ซั่วไก่ ซั่วไก่เด้อ มาเบิ่งมาชมนำกัน แซ่บแซ่บพี่น้อง มากินนำกันเด้อบ่ทุกผู้ทุกคน เอา
ก็ผ่าน
สบายดีพี่น้องมาเด้อ
มาเด้อ
แล้วแล้วกินนำกันเด้อพี่น้อง จ้ะ
บอกกู ปากแข็ง
กินไก่
พี่น้องพี่น้องมาเด้อบ่ทุกผู้ทุกคนกินนำกัน อ้าว กินให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ว่าอีหยัง
ขาไก่
ขาไก่
ปิ้ง อร่อยนะ
อร่อย
กินกับแซ่บ
แซ่บแซ่บ นี่ซั่วไก่พี่น้อง
แซ่บ
ใจอยู่ไกลก็มากินนำกัน มาทำเมื่อกี้
เด้อ
หมดแล้ว
แซ่บแซ่บ
จังจักบาทคือเป็ดแท้อันส่วนนะ
เฮ็ดบ่ ตำบักพริกปึ้งๆ ก็บ่แหลก
แซ่บ
แซ่บพี่น้อง
โอ้ย ฝนตกอยู่
อำหา
กินนำกัน
น้อยน่า
กินนำกันเด้อ
มีข้าวเช้าพี่น้อง
ให้กินแล้วเอาไปเลย
อยากว่าแล้ว มาพี่สดก็มีเด้อพี่น้อง ห้ามลวกหมูเผ็ด
เป็น นั่นแหละนะ ข้าม
นี่กัน
น้ำตาไหล
มันกัดหัวแม่นให้เอาบ่ออก นับลงโต
แล้วก็เอาติบข้าวใหญ่ก็น่ะไปเนาะ นี่เนาะพี่น้อง กินข้าวเช้านำกัน แซ่บ
แซ่บแซ่บ ต้มไก่
ฝนก็ลงเม็ดพลอยๆ พี่น้อง ตอนเช้า ฝนตก
แซ่บพี่น้องเอ้ย บัดกินตีนไก่กับหมกพริกอีก ง่ายคำ มันก็แซ่บ มันเผ็ด
หน่วยละคำว่าซะ พริกล้อพี่น้อง พริกสด กินเผ็ดๆ จึงจะได้แข็งแฮง กินนำกันเด้อเบิดสุผู้สุคน เบิ่ง กินปิ้งไก่ ปิ้งไก่มันสุกอยู่บ่อันนี้เนาะ
สุกก็บ่กินตัวมันสุกอ่ะ
กินแบบ
ไม่ได้
ครับเนาะ ไปทางคนค่ะพี่น้อง เห็นหน้าเห็นตาเนี่ย โดยกันนะคะ หามาเจ้
ก็เรื่องหน้ายังเขาเป็น
กินแซ่บอยู่บ่ กินข้าวบ่ค่อยแซ่บบ่
อยากทำงาน
ดูว่าเสีย
มันแซ่บมาหากับเขาจะล่มว่านเนี่ยมันแซ่บบ่แซ่บแหละ 7 วันบ่แซ่บฉะนั้น
บ่เราจมเมื่อยว่ะข่าวสโลมก็เมื่อยแท้
เมื่อย
เฮ้ยเราบ่ได้กินเหล้า
สบายดีเนาะพี่น้องเบิดทุกคน
ลุกเหล้า
มาเด้อ มากินนำกันเด้
เอาไว้ผู้ดำเขา
ปิ้งไก่ไข่มันแห้ง
ดำเนาะ เอา
หายฮอดหนัก
เนาะ
บอกโก้แล้ว แม่ขนุนดี
หุยหุยนี่มันนะนั่นมันตอบ
เออ
กูทอดเต็มถ้วยมา กูทอดจะบ่ได้กินซ้ำ พวกหุยหุยกิน
เป็นดิบไข่อยู่ มันมาเห็นนั่นนี่ มันไปจะกินปลาคือกัน
มันก็ดิบแล้ว เผาแหมมาจะผูกบักใหญ่เนาะ
กินแบบสดๆ เพิ่นน่ะ
หมูมีนะอยู่นา แค่ว่าตัดนา
อันนั้น อันนั้นหัวแล้วเนาะ
บ้านใหม่ บ้านใหม่ เต็กแล้วค่ะ พออยู่หน้าไอ้ไข่
ฝนตกปล่อยๆ พี่น้อง แต่ว่าแดด
เอาบ่ฮู้เขาดอก
มีแสงแดดปน
เลื่อนดอนตัวเทิงไปหั่นแม่ที่
เจ้าจับดอนเทิงดอน
โอ้ย บ่นั้นกูไปขี่แต่ตัวสุดแหละ
เจ้ย มันเว้า
แซ่บๆ พี่น้อง อิ่ม อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
มัน
กินกันแซ่บ เต็มถ้วยเบิดเลยพอดี แซ่บแซ่บ ขอจบเท่านี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเบิดสุผู้สุคน ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะพี่น้อง
สบาย
ดีเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นหยัง
แดดออกแล้วพี่น้อง
สิไปได้
ฝนตกปล่อยๆ แต่สิเหลียวบ่เห็นดอก เพราะว่ามันแดดเลยพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน เข้ามาเบิ่งมาชม
คำสวัสดี เรื่องของคำสวัสดี ครั้งแรกสบายดี คำที่จบสวัสดี
สบายดี สวัสดี สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ แบบที่เข้ามาเบิ่งมาชม
สวัสดี